มาฝึกบริหารนิ้วกัน น้องฝึกบริหารนิ้วกดหากด เครื่องบริหารนิ้ว ฝึกกล้ามเนื้อ ให้แข็งแรง ด้วยการบริหารนิ้ว นี่มีหลากสีให้เลือกสรร สีอะไรด้วยคะ
เขียว
เขียวแล้วอะไรอีก
เหลือง
เหลืองแล้วอะไรอีก
ม่วง
ไหนม่วงไหนไม่ม่วง อ่า เขียวเหลืองม่วงแล้วอะไรอีก แล้วอะไรอีก
น้ำเงิน
น้ำเงิน น้ำเงินแล้วอะไรอีก
ชมพู
ชมพูไหนชมพู ไม่ใช่แดงเหรอเนี่ย ชมพูเหรอลูก เขียวเหลืองม่วงน้ำเงินชมพูและอะไรข้างล่างนี่
ส้ม
ส้ม เย่ มีทั้งหมดกี่สี
ท้อสี
สองสี <laughs> หก หกสี
หก หกสี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะ
เขียว
มีหกสี
ม่วงเหลืองน้ำเงิน
เหลืองเขียวน้ำเงินม่วงชมพู
ชมพู ส้ม
ส้ม
โอเค
เหลืองเขียวน้ำเงินม่วงชมพูส้มครบหกสีพอดี